สวัสดีครับนะฮะก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนะฮะวันนี้ยุทธก็ได้เข้าไปดูในแชทนะครับในแชทเพจนะฮะแอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพนะครับก็ได้เจอกับพี่ท่านหนึ่งนะครับนะฮะยุทธก็ได้ดูข้อมูลนะฮะดูแบบ คือคือแชทมาเยอะแล้วก็ยอดที่พี่เขาโดนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตามนี้เลยแล้วกันผมคิดว่าคนในประเทศไทยเนี่ย น่าจะเจอคล้ายๆอย่างพี่เขานะครับ ในแอปของยืมอย่างมีความสุขนะครับยุทธก็เคยพูดไปเยอะแล้วแหละไม่ว่าจะลงคลิปหรือมีการไลฟ์สดนะครับนะฮะก็เดี๋ยวมาดูข้อความของพี่เขาเลยแล้วกันนะฮะว่าพี่เขาเนี่ยจะผ่านได้ตอนไหนจะหยุดตอนไหนเมื่อเห็นคลิปของผมแล้วนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ โดนเหมือนกันค่ะยืมอย่างมีความสุขจ่ายไปแล้วประมาณ สองแสนห้าหมื่น โอ้โห สองแสนห้าหมื่น เลยนะ เหลืออีก สามหมื่นเก้าพัน ด้วยนะครับตัดสินใจบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมนะครับ มีเงินไวจ่ายไปแล้ว ห้าหมื่น ด้วย เหลือจ่ายอีก สามหมื่น ตัดสินใจบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เหมือนกันนะฮะเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ มงคลกับฉับไวจ่ายไปแล้วเยอะมากจำไม่ได้เลยอะ แต่เหลือจ่ายอีกแอปละ ห้าพัน กว่าอีก กำหนดวันที่ ยี่สิบห้า ด้วยนะครับของเดือนที่แล้วนะฮะแล้วก็มี Easy เงินกู้ยอดทั้งหมดเนี่ยเหลืออีกประมาณ สองหมื่น ต้นๆโหพวกเราคิดดูดิ ไม่ล่อไปแบบประมาณ สามสี่ แสนเลยเนี่ย โอ้โห สุดๆอ่ะ เขาบอกว่าทั้งหมดเหลืออีกประมาณเนี่ย สองหมื่น ต้นๆกำหนดคือวันที่ สาม เดือนหนึ่งที่ผ่านมานี้อีกนะครับตอนแรกยอมรับว่าพลาดจริงๆคิดว่าไหว อย่าคิดแบบนั้น นะฮะอย่าคิดแบบนั้นนะเพราะว่าพวกนี้เรายิ่งจ่ายยิ่งแย่ผมบอกไว้เลยนะครับ คิดว่าไหวค่ะแต่กลายเป็นต้องเอาแอปนั้นมาโปะแอปนี้จำได้ไหมฮะที่ยุทธบอกนะครับเวลายุทธไลฟ์สดหรือทำคลิปเนี่ยต้องเอาแอปนู้นมาโปะแอปนี้โปะไปโปะมาอ้าว มันต้องใช้กี่ตัวถึงโปะได้ตัวหนึ่งสามตัวโปะได้ตัวหนึ่งเนี่ยอ่ะ พอโปะไปโปะมาเอาตันแล้วหมดแล้ว แล้วไอ้ตัวที่เอามาโปะอ่ะเราจะเอาตัวไหนมาโปะอีกอ่ะก็ในเมื่อมันไม่ให้อีก หาแอปไหนก็ไม่ได้แล้ว เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเนี้ย และทีนี้คุณก็จะไปกู้รอบนอกนอกระบบแบบเนี้ย หรือมีการขยายเวลาแบบเนี้ย เราโดนทั้งขึ้นทั้งล่องผมบอกเลยนะครับเนี่ยก็ก็อย่างที่ที่เขาบอกมาเนี่ยนะครับนะฮะต้องเอามาโปะนู่นนี่นั่นมันเยอะนะครับมันเยอะไปหมดนะฮะ เนี่ยเงินมีความสุขเงินไวเนี่ยเครียดหนักมากนะฮะร้องไห้ตลอดนะฮะทำงานหาเงินจ่ายยังไงก็ไม่หมดสักที ยุทธบอกแล้วนะครับ คุณจะมีเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยเดือนละแสนก็ไม่รอด นะคือต้องจ่ายมันอยู่แบบนั้นน่ะ มันไม่จบไม่สิ้นน่ะผมบอกเลยไม่จบไม่สิ้นครับ นะฮะพี่เขาบอกว่าโอ้โหร้องไห้ตลอดทำงานหาเงินจ่ายยังไงก็ไม่หมดสักทีเอาบ้านไปจำนองฮึ โอ้ เอาบ้านไปจำนองด้วยนะครับอืม เอาบ้านไปจำนองก็ยังไม่พอยังเหลือมงคลฉับไวอีซี่ที่ยังไม่ได้บิดกำลังตัดสินใจค่ะเพราะกลัวทำคนรอบข้างเดือดร้อน โอ้ อ่ะข้อความต่อมาแล้วกันนะฮะสามวันที่บิดมาเนี่ยของยืมอย่างมีความสุขนะครับกับเงินไว โทรตามหนักมากค่ะส่งข้อความหยาบคายมาข่มขู่แต่ตอนนี้ยังไม่มีโทรมาหาคนรอบข้างค่ะนะครับนะครับพี่เขาก็ทักมาหานะครับทักมาหาแล้วก็ยุทธถ้ามีเวลานะครับยุทธจะค่อยๆดูนะฮะในเคสแต่ละเคสของแต่ละคน นะฮะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเออดูวันต่อวันค่ะ ว่ามันจะโทรไปหาใครบ้างนะฮะ เครียดจนแทบนอนไม่หลับเลยค่ะหนูเห็นคลิปพี่มาหลายเดือนแล้ว ทำไมยังไม่บิดอ่ะ อืม แต่ไม่กล้าบิด มันจริงๆกลัวทำคนในบริษัทเดือดร้อนกลัวทุกคนไม่เข้าใจไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้แหละที่ พวกกลุ่มแอปเถื่อนอะไรพวกนี้กลุ่มพวกมิจฉาชีพนะในแอปสินเชื่อนอกระบบเนี่ยนะ มันกดดันแบบนี้แหละ จะโทรหาคนรอบข้างอย่างเงี้ยทำให้เรากลัวตรงนี้แหละกลัวทุกคนไม่เข้าใจ นะฮะซึ่งตรงนี้ยุทธเคยพูดไปแล้วนะครับอืมคนรอบนอกเนี่ยอธิบายไปก่อนไม่เข้าใจปล่อยไปก่อนเอาชีวิตเราและครอบครัวก่อนเรื่องเงินเนี่ย ยิ่งเราไปกู้ยิ่งเราไปหานอกระบบนะยิ่งหนักนะผมบอกเลยนะเพื่อเอาเงินมาให้พวกแอปพวกนี้เหรอไม่มีประโยชน์ครับ นะ ถ้าเจอผมแล้วเนี่ยอย่าปล่อยเป็นเดือนดิถ้าเจอผมแล้วคุณต้องจบ วันนั้นเลยครับนะอย่าลีลาต้องจบครับ ผมบอกเลยต้องจบนะฮะ เนี่ยเครียดจนแทบนอนไม่หลับเลยค่ะเออ แต่เครียดจนตัวเองป่วยด้วยเนี่ยอ่ะน้ำหนักลงอ่ะเลยตัดสินใจค่ะไปแจ้งความไล่อธิบายให้ทุกคนฟังค่ะทุกคนก็เข้าใจ แต่หนูก็อดเครียดไม่ได้ กลัวไปหมดทุกอย่างสองแอปที่บิด หนูยกเลิกการเข้าถึงทุกอย่างบล็อกโปรไฟล์เฟซบล็อกไลน์หมดค่ะแล้วลบแอปไปแล้วเหลือสามแอปที่กำลังตัดสินใจว่าจะบิดดีไหมไม่ต้องแล้วไม่ต้องตัดสินใจอะไรนั้นคุณบิดเลยนะครับคุณบิดเลย แต่ก็ยกเลิกการเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลบแอปลบได้เลย นะฮะผมก็เลยทักไปว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับนะฮะ อ่ะเรามาดูกัน ตอนนี้ไม่มีตามแล้วค่ะหืมทำไมอ่ะ สบายใจมากค่ะ มงคลฉับไวอีซี่บิดวันแรกตามคนรอบข้างฉ่ำตกเย็นเลยตัดสินใจรับสายแล้วบอกไปแจ้งความแล้ว ก็เงียบและไม่มีตามอีกเลย ส่วนยืมอย่างมีความสุข กับเงินไวตามเราคนเดียวมีข้อความตามหยาบคายมาก แต่ปล่อย เยี่ยม อาทิตย์นิดๆหายแล้วค่ะ ถ้ารู้แบบนี้แต่แรกบิดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วค่ะไม่มาหาจ่ายเป็นแสนแสน เห็นไหม สองแสนกว่านะครับแล้วเท่าที่ดูนะ รวมๆแล้วเนี่ยเหยียบสี่แสนนะที่ผมดูเมื่อกี้นะอย่างที่พวกเราได้ดูอะนะครับก็ผมบอกแล้วนะครับถ้าเจอคลิปยุทธนะอย่าลีลาอย่ารอนะครับ รอได้ลีลาได้ แต่อย่าหาจ่าย ถูกไหมอย่าหาจ่ายครับคุณลองดิคุณคุณลองดูดินะครับปัญหาพวกนี้คุณลองบวกดูนะครับยิ่งคุณท้อยิ่งคุณกลัวยิ่งคุณกลัวการกดดันกลัวการข่มขู่กลัวการลงพื้นที่ แล้วจะไปเหลืออะไรกับชีวิตอ่ะ มันก็ได้ใจดิมิจฉาชีพอ่ะ คนไทยนะที่ทำนะผมบอกไว้นะไม่เจริญหรอกผมบอกเลย ไปทำงานพวกนี้ พูดไทยทั้งนั้น เยอะด้วยนะฮะพวกฉับไวเคเคมงคลอีซี่ จริงๆนะครับแล้วพี่เขาก็ผ่านมาได้แล้วเนี่ยตอนนี้ผมผมดีใจมากๆนะครับตั้งแต่เดือนธันวา แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาเห็นคลิปผมเนี่ย ไล่ๆเรื่อยๆเนี่ยเดือนสองเดือนแล้วนะ ถ้าพี่เขาหยุดตอนนั้นนะ เห็นไหมก็อย่างที่บอกอะลงท้ายเนี่ยรู้งี้ น่าจะจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แค่เพียงว่าเขาไม่มี คนคุยด้วยหรือที่ปรึกษาอะไรสักอย่างแต่แต่พี่เห็นผมแล้ว นะครับเห็นผมแล้วก็ยังตัดสินใจบิดคือถ้าไม่บิดเนี่ย หรือ หรือไปเจอตอนตันก็ไม่รู้นะหลายๆคนเนี่ยเจอตอนตอนที่แบบมันมันสุดๆของชีวิตแล้วเนี่ยมันถึงหยุด ถูกไหมอ่ะ เอาจริงถึงหยุด ไม่งั้นไม่รอดฮะ จะไปหาเงินจากไหนแล้วมันมันตันไปหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะแต่ชีวิตดี ก็เนี่ยอยากอยากบอกให้ทุกคนได้รู้นะครับเนี่ยเอ่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะของของพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ยุทธเข้าไปดูเนี่ยในในช่วงบ่ายวันนี้ สองแสนกว่าเนี่ยแล้วที่รวมๆแล้วผมว่าประมาณสี่แสนถ้ายังจ่ายนะถ้ายังจ่ายนะครับนะแล้วเขาก็โอเคแล้วเห็นไหมก็ไม่มีตามแล้วบ้างนะฮะก็เงียบไปแล้วบ้างนะครับตั้งแต่เดือนธันวานะตั้งแต่พวกเอ่อประมาณแบบปลายเดือนอะปลายเดือนธันวาตอนนี้มันก็ ต้นเดือนมกราแล้วนะครับแล้วเขากำลังจะสู้อยู่กับจุดจุดนี้อยู่แต่ผมคิดว่า พี่เขาผ่านแน่นอน ต้องกล้าครับผมบอกไว้เลยถ้าไม่กล้านะล่วง